กิจกรรมซ่อนแอบ ไอ้ต้นคิด หุย จ้าจ้าเรียบร้อย
คิดได้ไงแอบตรงบันไดมันหาง่าย
เคนหยอง เสียนาเอม เอาพันธิตาแต่งตัวเป็น หนุ่มบอสหนุ่มแมนมาเลย แน่ จ๊อบ
ไอจ็อบ พี่ครับ
อุ้ย เอ้าเจอฟอสก่อนว่ะ
ว่า
เจอฟอสก่อนฟอสวิ่งออกมาข้างนอกและบ้านนี้คือ ปุยเมฆได้อันดับที่1ครับยินดีกับปุยเมฆด้วยโอ้ย เฉียดฉิวไปนิดเดียวเอ้าไม่ใช่ว่ะอามอกชนะ อามอกชนะเว้ย เมื่อกี้พี่ลืมดูชื่อนะครับโอ้ยฟอสได้ที่3ปุยเมฆที่2นะครับอามอกชนะนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ของอามอกยินดีกับอามอกด้วย